อยู่ไหนอยู่ไหน หัดทองคำอยู่ไหน มาดิสัตว์ คิดว่าจะหนีกูพอดเหรอ พวกมอนมันเวน นะ
I can't do this just yet.
ฮัลโหล ขนลุกเลยกูเย้ยไม่ชอบจริงๆบรรยากาศแบบนี้ เฮ้ย คืออะไรอ่ะทำไมมันไม่สู้ ผมยิงมันตายไปแล้ว ทำไมมันไม่สู้ เมื่อกี้มันโดนผมยิงแล้วมันก็ ฮะอะไรวะ ผมยั้งมือไม่ทันอ่ะเมื่อกี้นี้คือกดมันเกินอ่ะ ผมกดยิงมันเกินแล้วยั้งมือไม่ทันอ่ะมันคืออะไรวะ เฮ้ยเหี้ยตกใจ What ผมยิงอะไรไปเมื่อกี้เนี้ย ไปกันต่อไปกันต่อ รออะไรกันล่ะครับพี่น้อง อ๋อ ด้านล่างนี่คืออะไร โอ้โถงทางเดินข้างล่าง มีพื้นไหมมึงต้องมีพื้นบ้างแหละไอ้เหี้ยเป็นน้ำหรือเรืออะไร สร้างขึ้นมายังไง ใครเป็นคนสร้างเขียนหน้าคนสร้างจริงๆ เฮ้ย เหี้ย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  ปั๊มปั๊ม เอ้า แค่เนี้ย คือมึงมีแค่เนี้ย อ่ะกูมาทางนี้ก็ได้ แต่กูไม่มากูเดินอ้อม แล้วมันคือห้องอะไรอ่ะทำไม มึงจะเชื่อมห้องสองห้องไว้ทำไม เชื่อมห้องสองห้องไว้ทำไม ในเมื่อมึงมี ห้องโถงใหญ่ แหวน ต้านไฟ